งมาแล้วสองครั้งทั้งสองครั้งมีการขูดมดลูกแท้งครั้งแรกน้องไม่มีหัวใจหมอแจ้งว่าท้องลม ครั้งที่สองน้องหัวใจหยุดเต้นไปเองหมอถามว่าโครโมโซมผิดปกติ <coughs> แล้วถ้าตั้งครรภ์ต่อไปหนูต้องรออีกกี่เดือนแล้วต้องตรวจอะไรเพิ่มไหมคะ โอเคก็คือถ้าสองครั้งแล้วนะคะอาจจะต้องตรวจเพิ่มก็ได้คือจริงๆเราจะรอให้ครบสามครั้งแล้วค่อยตรวจก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสองครั้งแล้วจริงๆเนี่ยก็ถ้าท้องครั้งถัดไปหนึ่งคือรีบฝากครรภ์แบบเนี้ยถูกต้องแล้วรีบฝากครรภ์สองคือถ้าตรวจเจอการเต้นของหัวใจอาจจะต้องทานฮอร์โมนนะเพื่อพยุงการตั้งครรภ์ นะคะฮอร์โมนเสริมนะคะในเรื่องของการป้องกันการแท้งซ้ำซ้อน นะคะอย่างต่อมานะคะแนะนำให้ตรวจนิฟ นะตรวจนิฟดูนะคะเรื่องของโครโมโซม แล้วก็ถ้าทำได้อาจจะตรวจภาวะ antiphospholipid syndrome แต่จริงๆมันตรวจเร็วไปนิดนึงนะคะถ้าจะตรวจภาวะเนี้ยต้องรอให้แท้งสามครั้งติดกัน ก่อนนะคะอืม